อ่าพี่น้องเนาะเปิดภาพมามื้อนี้ก็ อยู่ที่ อ่า ที่พักที่เช่าของทางอ้ายจ่อยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าบ่ได้เดินทางเข้ามาตั้งแต่โดนๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมาอีกรอบนี้โดดพี่น้องเอ้ยพวกแน่เนาะแปลนเอิดเติดเบิดเลยพี่น้องเอ้ยแนมไปทางไหนก็สุดแสงหูแสงตาพี่น้องเอ้ยเนาะหมอกคูนัวอยู่พี่น้องเอ้ยลมอ่าลมแฮงแฮงนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะโอ้อ้อยเพิ่นเผาเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่เนาะบรรยากาศลมแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอาเนาะพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาว หรืออยู่ฝั่งไทยเนาะทางต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ้อกันมื้อนี้ก็อ่าเดินทางมาหาอ้ายจ่อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็หลังจากที่ว่าทางบ่าวแสนตั้งแต่มื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะอ่า มามอบเงินให้เพิ่น อ่าไว้ซ่อมแซมรถนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยอ่ารถที่ว่า อ่าทางอ้ายเพิ่นว่าสิอ่าเมื่อเอามาซ่อมเนาะตอนนี้เพิ่นได้ อ่าใช้งานสะดวกสบายแล้วบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะก็สิมา อัปเดตให้ทางอัน แม่ไพฑูรย์เนาะให้กับทางแม่เพิ่นได้เบิ่งได้ชมนำกันก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตั้งแต่อ้ายเพิ่นเอารถมาซ่อมมาซ่อมแซมเนาะทางบ่แสนก็ยังบ่ทันได้มาอัปเดตให้ทางแม่เพิ่นเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาเนาะอ่ามาอัปเดตให้ทางแม่เพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะว่าอ่ารถยานพาหนะเพิ่นเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะไปเดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ย อ่าถามไถ่ทาง เอื้อยเพิ่นก่อนเนาะ สบายดีเด้อ
เจ้าสำบายดีบ่าว
โดย <laughs> พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทางทางอ้ายจ่อยเพิ่นเนาะ
เจ้าเจ้า
อ่าอากาศร้อนอ้าวแท้เด้มื้อนี้เนาะ
แม่นแล้วแดด จนตาลายแล้วนะ
เออ <laughs> อ้าวแฮงเนาะ
เจ้าเจ้า
เออเอาเลย เออว่าจะเอาไม้ให้ไปเพิ่มกุญแจออกเนาะ เออ อ่าใส่ไม้ก็ได้นะ อ่าอากาศอ้าวเนาะมื้อนี้เนาะ
เจ้า
เออ อ่าไปทางใดเบิดแหละอ้าย
เห็นแล้ว ก็ ไปเฮ็ดเวียกเนาะพอดีหัวหน้าเพิ่นใช้ให้ไปเฮ็ดเวียกมื้อทวิตพอดี <laughs> เจ้า
เออ บ่กำลังเฮ็ดเวียกมื้อนี้บ่
มื้อนี้ตั้งแต่หึงไงแต่ข้าวโทรบอกบ่าวแต่พุ่นก็อยู่ซื่อๆล้าๆนะแต่ละมื้อก็ได้
เอ อ โอ้
<laughs> ตกมามื้อนี้ผัด
<laughs> โดย
หัวหน้าให้ไปเฮ็ดเวียกผัดว่าเออ
เออ ประสบการณ์เนาะประสบการณ์เลยพี่น้องเนาะเพราะว่าทางบ่แซนก็อ้ายเพิ่นก็โทรบอกหลายมื้อแหละพี่น้องเนาะว่า
จัก จน
อ่า
ลืมข้าวเลย
ไล่รถมาแล้วว่าซั่นนะไล่รถมาแล้วแต่ว่าทางบ่แซนยังบ่ทันได้เข้ามาพี่น้องเนาะ
เจ้า เจ้า
ยังบ่ทันได้มีโอกาสเข้ามาเบิ่งมาเยี่ยมมายามเบิ่งมื้อนี้บัดเข้ามามื้อนี้บัดว่าเฮ็ดเวียกแล้วเนาะเอ้า <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ผัดขี่ไปเฮ็ดเวียกพูนอยู่คนละหม่อง
โอ้
อยู่ทางอ่าบ่อนเก่าพุ่นแหละบ่อนเคยอยู่แต่กี้แต่ข้าวอันบ่เตียงสะพาดพุ่นแหละอยู่หม่องนั่นแหละเวียก
โอ้ คือ คือเฮ็ดอยู่ไกลแท้อ้ายคือไปเฮ็ดอยู่ไกลแท้
ก็เป็นเวียกของหัวหน้าเพิ่นน่ะเนาะเพิ่น
อื ม
ยามมื้อแลงก็มา
เจ้าของเดียวกันบ่
เจ้าของเดียวกัน
เออพี่น้องเอ้ย
เป็นบริษัทเดียวกัน
เอาแปลว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นลูกชายบ่ขี่ไป
เจ้าเจ้า ลูกชายกับลูกสาวไปนำกันเลย
โอ้เพิ่นบ่ได้มาบ่เพิ่นบ่ได้มากินข้าวเที่ยงบ่
กับ กับลำบาวบ่ได้กินอยู่พุ่นแต่ว่ามันมันไกล
ไม่นะปุ๊เอ้ย
อ๋อ
เติบหัวหน้าเพิ่นก็เอาเข้าไปส่ง
อ๋อโดยโดยอากาศร้อนซ้ำเนาะ
เจ้าบ่คันแม่นว่าจื้อเบอร์เนาะบ่าวโทรบอกแต่เช้าก็บ่ได้เอาไปดอกตอนนี้อันนี้พัดบ่ได้คุยกันแต่เฮิงไงเนาะก็บ่อยากจื้อปานใดแหละ
อื ม บัดนี้อ่าสิเฮ็ดจั่งใดซะเพิ่นเพิ่นสิมาเพิ่นสิขับรถมาอยู่บ่
อันนี้คันติดต่อเพิ่นบ่ได้ก็บ่จักสิว่าแหล้วคันว่าเราบ่ไปเอาเอง
อ๋อไปเอาไปเอานี่สิ
ไปเอานี่ก็ว่าสิเว้ารถนำหัวหน้าเพิ่นนะคันเพิ่นสิให้รถไป
อ๋อเพิ่นอยู่ไสเกาะหัวหน้า
เพิ่นไปเวียกเพิ่นก็โทรนำแล้วเพิ่นว่าสิมาหาอยู่หักคือเหิงแท้
เพิ่นสิมาช่วงจักโมงอ้าย
เพิ่นก็บ่ได้บอกนะว่าสิมาจักโมงมีแต่ว่าข้อยบอกว่าให้ขึ้นมาหาข้อยแหน่เพิ่นก็เออๆอยู่หักเหิงแล้วนี่
เอาน้องหน้าเอาแน่บ่ได้ดอก
ครึ่งชั่วโมงแหละ
อ๋อ
ปานว่า
เลย
อ๋อแบบว่าสิยืมรถนำเพิ่น
ยืมรถนำเพิ่น
ยืมรถนำเพิ่นแล้วบัดนี้เราสิขี่รถเพิ่นไปแล้วขี่รถคันนั้นมา
แม่นถูกแล้ว
อ๋อ
ขี่คันนั้นมา
เป็นจั่งใดซะเอามาใช้งานก็สะดวกสบายกว่าเก่าอยู่บ่บัดนี้
ก็สะดวกสบายก็พอได้ใช้และซื้อบักพริกแป้งนัวขาดเคินอันนั้นอันนี้
อื ม อืม
อืดยาทานั่งนี่แหละ
เบิดเท่าไหร่กว่าอ้ายซ่อมไปหั้น
ซ่อมก็เบิดบ่หลายปานใดดอกบ่าวแต่ว่าการใช้จ่ายเราไปมานี่แน่เบิดเบิดหลายกว่าอันนี้เบิด
อื ม ถือว่าโอเคแล้วบัดนี้เนาะ
เอาซ้ำมาได้
อืม
ว่าเพิ่นว่ารถเอาซ้ำขี่มาได้ซื่อๆ
อืมโดยหรือว่าเราเราซ่อมมีซ่อมหยังนำแหน่
ก็มันเบิ่งเด้อสร้างเพิ่นเฮ็ดน้ำมันมันรั่วเปลี่ยนสายแล้วก็ถ่ายมันเครื่องบ่หัวเทียน
อืม
จักหยังแหน่เบิดบ่หลายปานใดดอก สามสี่แสนนี่แหละว่า
เออ โอ้ก็พอได้ขี่บัดนี้เนาะ
พอให้มาได้แก้ไขมาได้แล้วบัดนี้ในใจสิคิดใช้เงินเดือนถ้าว่ามันบ่คักบ่แน่สิปรับปรุงไปเรื่อย
อ่า เออ
มันยังสิได้ถ่ายหยังอีกถ่ายเบาะถ่ายหยังแหละ
โดย <laughs>
ก็อย่าดอกอันนั้นเรื่องของลูกส่ำนี้กันถือว่าขี่ได้เฮิงเติบอยู่ดอก
อืม
สิใส่กระแจนำแน่
ทางน่ะทางเส้นนี้มันออกไปนี่แม่นฮอดพุ่นแล้วบ่นี่น่ะ
ฮอดบ้านหัวพายหม่องแม่น้องเดือน
ตัวนี้ได้ทางเส้นนี้ได้
แม่นเป็นทางลัดที่ว่าใกล้
เออ
บ้านแม่น้องเดือนเด้ที่
มันเป็นทางยาวไปเลยบ่อ้าย
เป็นทางไปนำป่าน้ำดงจังซี่นะ
อืม
ไปได้รถจักรรถไถไปได้
อื
มันแปลนหมดแหละ
หน้าก็ได้ขึ้นมายามใดเนาะหน้าก็เออ
ม เบิดอันซ้ำเนาะพี่น้องเอ้ยว่าสิมาเบิ่งรถนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็มันก็โดนแล้วอะนะเนาะ
เจ้าเจ้า
ที่ว่าเรามอบเงินให้ทางอ้ายเพิ่นน่ะนะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจักหน่อยเพิ่นสิว่าเราย้านย้านเพิ่นมีหลายแนวคิดคือว่าแหละเนาะอ่าเอาเงินให้แล้วก็
แม่นแล้ว
โอ้
ยังบ่เห็นนั่น
โอ้พริกห้าแน่ใหม่เลย่ฮะ
อา
<laughs>
<laughs> ยังบ่เห็นแบบว่าอ่าแนวที่เราซื้อเนาะ
แม่น
เราก็อยากให้เพิ่นเห็นว่าเออเราซื้อรถอิหยังมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยากให้เพิ่นเห็น เจ้าเจ้า
บ่แม่นซื้อนะมันก็แบบคือเราเอาเงินในส่วนนั้นไปซ่อมเนาะ
ไปซ่อมเพราะว่าโตซื้อนั่นมันหาซื้อบ่
อ่า
แม่บ่าวพ่อเว้นถอดปุย
ได้
อืม
ค่าส่ำเฮาเว้าเนาะ
อ่าแม่นที่ตอนนั้นเราซื้อเราสิซื้อในราคานั้นมันบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยว่าเอ้า
บ่มี
ทางอ้ายเพิ่นสิซ่อมรถซ่อมรถเก่าเนาะก็พอได้ขี่ต่อแต๊ดไปแบบอ่าซื้อเครื่องซื้อของไปมาสะดวกก็ถือว่าโอเคแล้วบัดนี้เนาะ
ก็โอเคไปไสก็ฮอดอยู่รถ
อ่า อ่าใครใครกว่าเก่าหลายแล้วบัดนี้เนาะ
เพียงแต่ว่า <laughs> มันตาบ่ทันหุ่งสิซื้อกระแจใส่
เออ โดย พากันเฮ็ดหยังซะน่ะ
เพิ่นคั่วงัวน้อยมันเป็นหยังแหละมันตายเจ้า
เออ ครัวงัว เออ
งัวน้อย
งัวงัวมาแต่ไสน้อ
ของหัวหน้าเพิ่น
อืม
เพิ่นว่าสิเอาไปพังแหละวันนี้ข้อยก็เลยขอมาสู่กันกิน
อื
มาให้
ม
ข้อยซะข้อยสิเผาสู่ลูกกินข้อยว่า
อืมงัวมันเป็นหยังกว่า
ก็บ่ฮู้เนาะเพิ่นว่างัวเพิ่นตายเพิ่น
โอ้งัวตายบ่
เอามา แม่น
เออ งัวตายก็ได้ว่าเอามาเผาคั่วกินบัดนี้น่ะ
มาเผา แม่นแล้ว
อ๋อ มันบ่ได้เป็นโรคเป็นหยังบ่
ก็บ่ฮู้คือกันเนาะว่ามันเป็นอิหยังอยู่ดีๆก็
อืม แต่ว่าก็อยากมีกลิ่นหน่อยหนึ่งเด้เนาะ
แม่นมันตายแต่เช้า
เหม็น
เอ
มันตายแต่เช้า
มีกลิ่นขี้โพนมันนั่นแหละ
อ อ๋อ โดยๆ
ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นนำหยังเนาะหาก็ตายเป็นตัวแรก
อ๋อ
ตายมื้อเช้า
คือว่าได้งัวมันเป็นยามนี้มาน่ะคันว่าอากาศร้อน ยึงท้องยึงหยังมันก็มีหลายเดะเป็นช่วงคือกันงัวก็
นั่นแหละว่า ยันว่ามันยึงท้องท้องมันไข่
อืม อ้ายเฮ็ดจั่งใดก็บัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยว่าจั่งสิได้เฮ็ดรถเพิ่นเนาะ
ช่างว่าแน่เนาะ รถคันนี้หั่นคันคิดดีๆนึกสภาพขึ้นได้เนาะช่วงบ่เตียงมาสัมภาษณ์ก็รถคันนั้นแหละ
อืม
ที่ข้อยขี่ไปเฮ็ดสำมะโน
อืม
ก็เคยเข้ากล้องไปอยู่ ก็คันนั้นแหละ
รถน่ะบ่
หลังจากที่ข้อยขี่เฮ็ดสำมะโน
อืม
แล้วก็มาจอดไว้นั่นแหละ ก็บ่ได้มีไผจับไผบายอิหยังมันดอก
อืม
<laughs> มันตาย มีหลายคนอยู่เห็นในอันในคลิป น้องสาวอยู่กรุงเทพผู้เห็นเราก็ยังจื้อ
อืม
<laughs> รถ
อื
เท่านั้นน่ะ
ม
บังเอิญแท้มื้อนี้ก็ได้
โดย
รถเอามาใช้แต่หึงไง บ่ได้ไปไสหมดมื้อนี้เพิ่นว่าหัวหน้าเพิ่นใช้ให้ไปเฮ็ดเวียกทางอื่น
เออ
<laughs> ก็เลยยากแบบนี้แหละเนาะบ่าว
หรือว่า หรือว่าถ้า ถ้ามื้อใดได้เข้ามาอีกพุ่นบ่ซั้นเนาะ เพราะว่ามันเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอะนะคันเราสิไปนำเพิ่นก็ย้านว่ามันยากอีกเนาะ
ยากเติบเฮิงเติบใช้เวลาเป็นชั่วโมงจักสิได้เห็นหรือบ่นะ
อืม เพราะว่าว่าซั่นนี่ก็ยังแบบมีเวียกไปทางอื่นอยู่หั้นนะคันเราสิท่าก็ย้านมันค่ำเนาะ
ยันมันเฮิง ให้ค่ำก็บ่ค่ำดอกมันยาก
เออ บ่ได้มีรูปมีหยังถ่ายไว้บ่โทรศัพท์
บ่
คันจ้างก็ให้เจ้าทายช่วงใหม่หัวหน้าติ
มันยากแบบว่าโทรศัพท์นั่นอยู่หม้องพักบัดนี้คนผัดไปเฮ็ดเวียกอยู่แปลงอ้อย
ก็สากไว้แป๊บ
อืมเพิ่นบ่ได้ถือไปนำบ่
บ่เพิ่นชาร์จแบต
อืม
นะ
โดย
นะน้องเฒ่า
ตอนเที่ยงนี่คิดว่า เขาต้องกลับมาเอาโทรศัพท์แน่นอน
อืม
โทรติดอยู่แล้ว
ว่าซั่นโทรหาอยู่กินนี่ก็เพิ่นบ่มีไผรับสาย
เออเขาสากแบตไว้บ่าว
นั่นแหละ
เออ
เพราะว่ามันอึดไผเด้อยู่ในนี่บ่มีไผสากแล้วมันตายแล้วอันนี้ก็ได้
อืม ใช้บ่ได้บ่
บ่
งมมืดนั่นนี่เป็นเดือนสองเดือน
เออ พากันนอนไผอยากนอนอยู่เทิงนี่น่ะ
ก็พากันนอนไปนี่แหละมันร้อนแหละ
เออช่วง
ย้ายกันอยู่
ช่วงหน้าฝนนี่ห้วยรั่วเดะนี่เนาะ
ช่วงหน้าฝนก็ลงมาอยู่พี่เบิด
มุงหยามันก็
ซ่อมใหม่เด้เนาะ
<laughs> ก็ไม่
น้องน้องหยังเกาะชื่อเพิ่นน่ะลูกเจ้าผู้หนึ่งน่ะ
ลงในกาว
เสือ เสือผัดพง <laughs> ท้าวเสือผัดพงผู้น้อยก็ดงสกาว
อัน
คุณแม่เพิ่นตั้งชื่อไว้ให้
อ่าลูกสาวอันใด
แม่นแหละ
ลูกสาวลงสกาวเนาะ
เจ้า <laughs>
<laughs> ลงสกาว
ไปนำกันแหละกับอ้ายเพิ่น
เออจะจะไปเพอลงลมกาวได้เนาะ
<laughs> ฟังบ่คักก็สิว่าดมกาวใช่แล้วเนาะ
เออช่วงช่วงลมกาวได้อะ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
บังเอิญเนาะ
อืม
อยากพ้อบัดบ่ได้พ้อนี่แหละคนเฮา
อืมอย่าแล้วจ้ะบ่เป็นหยังดอกอ้ายเอ้ยเนาะ
เจ้าเจ้าคันว่า
คันว่าจั่งซั้นก็ไว้โอกาสหน้าซะมันจั่งบ่ยากอ้ายเนาะ
แม่นแม่นแม่นคันว่าได้แนวนั้นก็ดีคือกันบ่าวเอ้ย
เออ เออ เพราะว่ามีแต่ว่าเบอร์อ้ายเองก็บ่แซ่นก็บ่ค่อยจื่อปานใดเดะ
นั่นแหละตัวนั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวลูกชายมาแล้วสิโทรบอกอีกครั้งหนึ่ง
เออ เออ
จื่ออยู่เบอร์ของบ่าว
ให้มามาช่วงว่าตอนแลงๆบ่ช่วงช่วงเพิ่นเลิกงานก็ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
เออก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเนาะเราก็พอได้มีมีแต่ว่าโอกาสหน้าจั่งเข้ามาเบิ่งอีกก็ได้เนาะ
เพราะว่า เจ้าเจ้าเจ้านั่นก็ได้
ก็สิอยู่รถนั้นก็คือคือสิอยู่อยู่นำอ้ายอันโดนเติบอยู่แล้วว่าบัดนี้เนาะ
หึงแหละ
เออ
ว่าเพิ่นว่า
ซ่อมแซมขี่ไปเรื่อยแหล้วเนาะ
ตัวนี้คงสิบ่ให้ไปทางไหนแหล้ว
อืม
ที่ผ่านมาก็ศึกษากับลูกบ่ได้บัดนี้ก็เว้ากับเขาก็คือว่าได้แน่
อืม อืม
จักหักจักแพงรถเหือแน่
ให้เพิ่นค่อยขับค่อยขี่ไปหั้นแหล้วเนาะ
อ่าก็เว้า
เออ
กับเพิ่นแนวนั้น
บ่ให้ซิ่งปานใดเนาะ
นั่นแหละว่าคันเจ็บก็เจ็บเฮาลูกเอ้ยเพราะว่า
<laughs> เออ
เสียก็เสียเฮาคันยามบ่มีแหละเฮ็ดได้ไดยืมไผได้สมัยคุมื้อนี้เพราะว่าแนวนั้น
โดย อืม อืมค่อยบอกเพิ่นไปแหล้วเนาะเทื่อเล็กเทื่อน้อยไปคันเราบอกไปปุ๊บปั๊บหลายมันก็ย้านว่าเพิ่น
เออเพิ่นก็ว่าเออ ก็คอย คอยเว้านำเพิ่นเนี่ยเพิ่นกำลังอัน
<laughs> เออข้อย
<laughs> เป็นบ่าวเนาะบ่าวแว้งก็ว่าฉันฉันก็ว่า
อืม อืม โดยอันนี้ไผไผไผหญ้าอ้ายเองบ่นี่น่ะ
เออก็คอยอันนี้แหละยาม
อื ม
ว่างๆบ่เมื่อยก็คอยก็ไผคันว่าเมื่อยก็ปะมาลงคงเคงจังซี่แหละเฮ็ดนำบ่ทันได้เวียกหลายคือไผไหม้จังซี่ก็เฮ็ดนำหัวนี่บางเทื่อจนว่าเที่ยงคืนจังได้นอน
โดยโดย อา พ่วงอยู่แล้วเนาะแนมไปทางใดก็สุดเบิดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสุดแสงตา
อืมมันสิปลูกใหม่บ่บัดนี้หรือว่าแนวใดอันนี้น่ะ
ไม่เนี่ยไปทำวิกกันแน่ ไง
อันนี้ก็
เดี๋ยว พลิกกันแน่ไม่เนี่ย
บางเทื่อเพิ่นก็ปลูกใหม่เนาะ
ติ้งมาได้เรื่องอย่างมาแม่นเถอะ
ก็บ่ฮู้เหตุผลของเพิ่น
อืม
แล้วยัง
เพิ่นเบิ่งมันแตกขึ้นไผไหม้อยู่แต่ว่ามันบ่ตายเด้มันแตกขึ้นคันมันบ่งามเสมอแหละเพิ่นกะว่ามันบ่ได้หยังเพิ่นก็ไถโละปลูกใหม่อันนั้น
อืม อืมก็ว่ามันบ่งามก็ไถใหม่ปลูกใหม่บัด
ชุกแล้วยัง
แม่นคัน
โดย
ชุกแล้ว
ว่านะ
โดยเอาเอาซะอ้ายเนาะ
เขาว่าตัวพลิกกระโดดนะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เดี๋ยวมาย่างเบิ่งตรงนี้ก่อนเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้พี่น้องเอ้ยคือเบิ่งก่อนแม่นบ่คันนี้อ้าย
ไหน
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
บ่
ป๊าพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เนาะ เพิ่นเผางัวพี่น้องเอ้ย
สภาพใหม่กว่านี้อยู่ดอกบ่าวเอ้ย
อา เนาะ เอาๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็มีแต่ว่าไว้โอกาสหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะทางบ่แสงจั่งสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งใหม่อีกพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
รถสภาพดีกว่านี้หลายรถครึ่งทางนะรถพอปานกลางนี่แหละที่ว่าใหม่ก็บ่ใหม่เก่าก็บ่เก่ารถ
บ่ อื ม พอดีขี่เนาะ
แม่น
โดยโดย
ใช้ปีสองปีบ่ทันเป็นหยังดอก
<laughs>
<laughs> มีแต่สิถ่ายลูกสูบกับแหวนนั่นแหละใหม่
โดย อาแสงก็บ่ได้เข้ามาแต่โดนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยังบ่ได้ลืมหรอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ก็ยังบ่มีโอกาสเข้ามาหั้นนะก็เลยว่าเอ้ามื้อใดได้เข้าไปก็จั่งสิอัปเดตให้ทางแม่เพิ่นเบิ่งว่านั่นนะ <laughs> โดยอ้าเดี๋ยวว่าจะจะเอาไปเอาของต้อนมาให้ก่อนเนาะ
เจ้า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 
มาให้น้องอัน ดงสกาวนั่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าเดี๋ยว โอกาสหน้าพู้นแหละเนาะจั่งสิเข้ามาใหม่อีกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเอา ในต้อนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อาโต้เนาะ เมื่อแล้วบ่พ่อ เมื่อแล้วบ่ <laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย หาทางบ่จิตเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ได้บ่จิตเฮาบัดนี้
เอ้าได้ <laughs> เอาพี่น้อง
สบายดีเด้อเนาะ
เอาสบายดีสบายดี ได้ได้เห็นอยู่ว่ารถใหม่เพิ่นบัดนี้
ฮ่าคือสิบ่ได้เห็นหรอกบ่จิตเอ้ย
บ่
มีแต่ว่า เอาไว้โอกาสหน้าบ่เนาะ
กันนะก็มามัน
หรือว่าอันนี้บ่หัวหน้าเพิ่น
มีเวียกบ่ เพิ่นน่ะ
นี่บ่
เห็นบ่ แม่น
บ่แม่นบ่
อืม ให้เราเราไปแล้ว
ยังอยู่
ว่าจะให้บักเสือเอารถ
หัวหน้าเพิ่นยัง
หัวหน้าเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นสิบาดใหม่
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีแต่ว่าบ่เป็นหยังเนาะ มันยากเวียกเพิ่นก็อย่าดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเรา สิพากัน ไปเวียกต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปเวียกต่อ
ไว้โอกาสหน้าจะเข้ามาเบิ่งก็ได้นะบ่จิตเนาะ
ดีกันมาเสียนี่แล่คักขนาดตอนนี้อยู่นี่
อ่า มันร้อนเนาะ
ฮ้อนเด้
โอ
เอ้าพี่น้อง้ในทางนี้ก็ได้
พี่น้องเอ้ย แล้วสิเอานี่ไปต้อนเพิ่นก่อนนี่
อืม
ต้มขนมไว้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เราจั่งพากันไปเวียกต่อพี่น้องออกไปพุ่นแหละนอกพุ่นแหละบัดนี้เนาะ ไว้โอกาสหน้าจั่งเบิ่งนำกันก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเราก็รู้แล้วแหละว่าเพิ่น
อืม
อ่าพอมีรถได้ขับได้ขี่แล้วบัดนี้ อ๋อ
ลืมเลยลืมใส่
ว้ารอเนาะเจ้าเนาะ
สิเมื่อ สิเมื่อสิเมื่อจังใส่
อืม
แล่มแหมแห้งดีบ่เสีย
อื ม
จะได้ให้เนาะ
รอบ่
ฮะ
ใช้ข่อยลองมือหาจ้ะ
อ่าเห็นบ่ชื่อเผาชื่อมาใส่
ข่อยบ่กล้าใช้จ้ะ
เป็นหยัง ตัดไว้
อย่ามันรออย่ามันรอเกินโพด
อยากรอบ่
อืม คืออยู่บ่เนาะ
เออ โอ้ เข้าท่าเข้าท่า
เออ
คือ
เท่ได้บ่เท่
จอด
ฮะ อ่า
คืออะไรบ่แซนคืออะไร โอ้ต
กันแสงบ่
อ่า กันแสงกันแสง
อ่าโอ้
ก็ใช้นี่นะจอดเด็ก
บ่ได้พื้นบ่
อ่าใส่ใส่จอดเด็ก
มันยังบ่มืดปานใดนี่
อ่า
ยังแจ้งอยู่ มันต้องมืดกว่านี้บ่จิตเอ้ย
เนี่ยตาข่อยจังแดงไง
เออ
มันบาง
มันต้องมืดกว่านี้
ไปเถอะไป
โดย <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเอานี่ไปต้อนเพิ่นก่อน อ่าเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่เฮาสิพากันกลับบ้านอ้ายเพิ่นหลายบัดนี่ไว้โอกาสหน้าก็ได้เนาะ มาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะตอนแรกก็คิดว่าสิ มาอัปเดตอันรถ อืม เออเอาอ้าย นมกับขนมเด้อไว้ให้น้องเพิ่นเด้อ
เจ้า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 
<laughs> แบ่งกันกินพี่น้องเอ้ย <laughs> ต้มขนมเนาะ
ไว้ให้
เอ่อบ่ได้ซื้อหยัง
ยังดง
ฮะ
ดงสกาวเพิ่น
เอ่อ
กับเพิ่นฮู้ว่าบ่าวแสนมาดีใจแท้ๆพวกเพิ่นได้
<laughs> อ่า อ่า <laughs>
เด้ หัวหน้าเพิ่นมาพอดี
เออ ได้ไดเพิ่นสินั่นบ่
ทางเบิ่ง
เอ่อ
หาหามันหามันขี่รถมากับน้องตอนนี้รถ
เอาพี่น้องเนาะ เอาโอเคได้เด้อ
อ่าเจ้าเจ้าเจ้า
อ่าโดยโดยบ่เป็นหยังเนาะ
เจ้าเจ้า
มีแต่ว่าว่าสิได้กลับก่อนเลยบัดนี้เด้อ
เจ้าเจ้า
ผู้ใดมื้อหน้ามื้อหน้าสิเข้ามาเยี่ยมใหม่
เจ้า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 
<laughs> โดยไปอ่าพี่น้องเนาะว่าสิมาเบิ่งรถใหม่เพิ่น
เจ้า
<laughs> เอา
เจ้าเจ้า
โดยโดยสบายดีได้เด้อเนาะ
เจ้าเจ้า
ผู้ใดมื้อหน้ามื้อหน้ายังพบพ้อกันใหม่อีกเนาะ
เจ้าเจ้า
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเนาะว่าบ่บ่เห็นมื้อนี้ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นเนาะ <coughs> เอาทางบ่แสนก็สิได้พากันเดินครับทางกลับแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะไปเวียกต่อแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่า พบพ้อกันใหม่ในมื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กลับแล้วบ่จิได้บัดนี้เนาะ
จะไปไปเวียกต่อเฮาก็ได้
ไป โดยโดย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดก็ต้องอ่าขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่ามามื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้เห็น รถเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะไว้โอกาสหน้าพุ่นแหละบ่แซนสิเข้ามาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้นะพี่น้องเนาะทางบ่แซนก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดกันเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทางบ่แซนเด้อเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีนะพี่น้องเนาะ